กลางไหมถ้าจิตใจมันเป็นกลางมันปล่อยวางได้ มันกลับไปเราจบที่นี่แต่ดังนั้นมันเข้าไปสงบชั่วคราวมันไปดับชั่วคราว ถ้ามันดับจริงๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป็นเป็นเหมือนกับที่จิตเข้าสงบลึกเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิมันจะมามีอะไรมันจะว่างอย่างนั้นนะตายแล้วจะเป็นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะ เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนเหมือนอันเดียวกันเพราะฉะนั้นละอย่าไปสงสัยเรื่องการปฏิบัติทำให้มันมากๆเลยหลวงปู่พูดท่านว่า ถ้านั่งวันหนึ่งให้ได้สามชั่วโมง อย่าให้ขาดวันละสามชั่วโมง แล้ว ครั้งละชั่วโมงนั่นละให้ได้สามครั้ง ท่านจะรับรองว่าต้องได้รับผลแน่นอนอันนี้มันไม่ถึงนั่นพอนั่งปั๊บเข้าไปมีความรู้สึกว่าไม่เจ็บไม่ปวดขึ้นเลย กลัวตายเลยกลัวล้มกลัวตาย หนึ่งกลัวล้มกลัวตายสองกลัวเป็นโรคมันไม่มีทางเป็นโรคนั่งสมาธิภาวนามิจะมันเป็นยา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังหลวงปู่พุทธานิโยโรควัณโรคของท่านหายเพราะท่านภาวนา ท่านท่านพิจารณาร่างกาย พิจารณาอาการสามสิบสองแต่ละตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไป พิจารณาไปพิจารณาไปอย่างละห้าโกะอย่างละห้าอย่างห้าอย่างไปไปจนถึงปอดพอไปถึงปอดจิตใจ มันไปเห็นแผลอยู่ในปอดเท่ากับเหรียญสตางค์ห้าสมัยก่อน ที่นี่จิตใจของท่านสิเลื่อนไปพิจารณาอาการต่อไปจิตมันไม่ไปจิตไม่สนใจแต่แผลอยู่ในปอด หมอไม่จิตจะสนใจเจ้าแผลในปอดท่านก็ดูกำหนดแผลเพ่งแผลดูแผลพอดูแผลดูไปดูไปดูไปปรากฏว่า ตัวตัวของท่านลอยขึ้นลอยขึ้นข้างบนห่างจากพื้นห่างจากพื้นธรรมดาประมาณจะเมตรกว่าๆท่านว่า แต่ที่ก็มองลงไปข้างล่างไปเห็นภาพของร่างกายของท่านนอนตายอยู่อยู่ข้างล่างเมื่อท่านเห็นภาพร่างกายอยู่นอนตายอยู่นั่นท่านก็เพ่งร่างกายดูร่างกายดูร่างกายก้อนสะก่อนร่างกายที่นอนตายอยู่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพองขึ้นพองขึ้นพองพองขึ้นอืดขึ้นอืดขึ้นที่นี่ร่างกายก็แตกเมื่อมันแตกแล้วน้ำเหลืองน้ำหนองก็ไหลออกไหลออกไหลออกหมดแล้วไหลออกหมดแล้วเหลือแต่โครงกระดูกเมื่อแล้วโครงกระดูกท่านก็ดูโครงโครงกระดูกเมื่อดูโครงกระดูกกระดูกก็ผุพังลงจนแตกเป็นจุดเล็กพอโครงกระดูกหาย ร่างกายที่ที่ที่อยู่ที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 ่นั่งอยู่ข้างบนก็หายไปด้วยกันเงียบ ตั้งแต่ตีสามจนถึงสามโมงเช้าจิตท่านถอนดับดับหมด หลังจากนั้นมา โรควัณโรคของท่านหายตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงปัจจุบันนะมีแต่ไม่เป็นยาเพราะนั้นพวกเราอย่าไปกลัว เมื่อมันเวลานั่งสมาธิภาวนาเนี่ย เมื่อมันปวดขาก็กำหนดดู ตัวมันปวดมันมีตัวมีตัวไหม คันว่ามันปวดขาก็ถามขาดูว่าขาขามันปวดไหม ขามันจะตอบไหม ถ้าขาไม่ถ้าขาไม่ตอบแล้วก็ย้อนเข้ามาอีกมันปวดอยู่ตรงไหนมันไล่หาตัวมัน ย้อนก็ ย้อนเข้ามาหาจิตใจจิตใจก็รู้สึกว่ามัน มีความรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่ามันปวดเฉยๆแต่ ที่นี่ถ้าจิตใจไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปรับรอง มันก็ไม่มันก็มีอะไรถ้าจิตใจไม่ปล่อยวางได้มันก็ไม่มีเหมือนกับหลวงปู่พุธท่านปล่อยเลย เนี่ยตั้งแต่ ตีสามจนจนถึงสามโมงเช้า เวทนาท่านไม่มีบ่ มันหายไปไหนมันก็หายไปหายเพราะจิตใจไม่เข้าไปรับรองจิตใจไม่เข้าไปยึดจิตใจไม่ได้ถือนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมันหายไปอย่างนั้น เมื่อที่กำหนดถามดู ถามกายกายมันก็ไม่รับรองถามจิตจิตก็ไม่รับรองเพราะว่าเพราะตัวเวทนาเนี่ยมันไม่มีตัวมีตน นั่นนะ ตัวปวดก็ไม่มีตัวมีตนเจ็บก็ไม่ตัวมีตนร้อนก็ไม่มีตัวมีตนเรื่องอย่างนี้แหละมันปัญหามันเกิดขึ้นต้องดูให้ให้มันเข้าใจให้มันหายสงสัย อย่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวตายจริงๆแล้วจิตใจมันไม่ตายหรอกมันแตกแต่ร่างกายเท่านั้นละเพราะฉะนั้น ที่พวกครูบาอาจารย์ที่ออกมาปฏิบัติแล้ว ต้องม้างกายให้มันแตกเลย อย่าให้มันเหลือ อย่าให้มันมีกายให้มันแหลกเป็นจุนและเป็นจุนพิจารณากระดูกให้มันเป็นเป็นผุยเป็นผงให้มันหายให้มันหายสงสัยถ้าม้างกายไม่แตกเดี๋ยวไอ้ กิเลสมันโผล่ขึ้นมาเลยมันมันจะไม่มันจะไม่มีประตูแก้มันเด้อต้องต้องปฏิบัติให้มันผ่านให้มันหายสงสัยมันไม่มีอะไรหรอกในโลกอันนี้มันหลวงปู่ว่ามันมีของสี่อย่างเท่านั้นมีดินมีน้ำมีไฟมีลมมีก้อนสกลอากาศก็มีที่มองเห็นด้วยตามีแต่ดินกับน้ำสองอย่างเท่านี้นะ นี่ดินกับน้ำมันเป็นรูปธรรมนอกนั้นเป็นนามธรรมทั้งหมดคำที่ว่านามคำที่ว่านามนามธรรมนี่มันไม่มีตัวมีตน ไม่มีรูปมีร่าง เนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้น หลวงปู่มั่นท่านจึงว่า อาการที่มันที่มันเกิดขึ้นมาก่อกวนจิตใจอารมณ์ มันเกิดขึ้นจากที่ไหน มันเกิดขึ้นจากอายตนะที่ต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลวงปู่มั่นท่านว่า อาการที่มันเกิดขึ้น อารมณ์ที่เกิดขึ้น ตาก็หนึ่งพัน หูก็หนึ่งพัน จมูกก็หนึ่งพัน ลิ้นก็หนึ่งพัน กายก็หนึ่งพัน ใจก็หนึ่งพัน รวมแล้วหกพัน มันเกิดสลับซับซ้อนกันตั้งแต่วันเกิดมา เหมือนกับเครื่องยนต์เครื่องจักรเครื่องยนต์ มันไม่ได้มันมันมันไม่ได้ปิดเครื่องมัน แม้กระทั่งเวลานอนหลับมันก็ทำงานของมันอยู่ตลอดเวลาเห็นว่ามันฝันไปมันคิดไปปรุงไปนั่นนี่เรียกว่ากิเลสคำที่ว่ากิเลสคือตัว ตัวอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ย แต่จริงๆแล้วเมื่อเข้าไปถึงความจริงมันไม่มีสัตว์มันมีบุคคลมันมีเพียงธาตุทั้งสี่เท่านั้นมีเพียงดินเพียงน้ำเพียงไฟเพียงลมเพียงนั้นมายึดเอาดินเอาน้ำเอาไฟเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์บุคคลสุดท้ายจิตใจก็ได้กลายไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมนั่น นั่นละเวลาปฏิบัติให้พากันตั้งใจปฏิบัติรักษาเอาของดีของใครของดีที่สุดของ ของตนของตนคืออะไรคือจิตใจ แล้วก็อย่าไปมองข้ามตนเองอย่าไปดูถูกตนเองว่าเรานี่บุญน้อยวาสนาน้อยไม่ใช่ฐานะของเราผู้ประพฤติปฏิบัติเราก็รู้ได้เห็นได้เหมือนกันทุกอันเดียวกันทำอันเดียวกันสุขอันเดียวกันกับของพระพุทธเจ้าแต่ให้ให้ให้มันดูมากๆให้มันเห็นมากๆมันจะได้เบื่อหน่ายเมื่อมันเบื่อหน่ายมันก็จะคลายความกำหนัดยินดีเมื่อมันคลายความกำหนัดยินดีแล้ว นั่นละ มันจะพ้นจากทุกข์อยู่ภายในจิตใจ นะ มันเมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังและปฏิบัติแล้ว รักษาได้ดีแล้ว มันก็เป็นสมบัติของเรา และก็เป็นสมบัติเป็นที่พึ่งของเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงว่ามาทำตนของตนให้เป็นให้เป็นที่เป็นที่พึ่งของตนท่านเรียกว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนนั่นแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้นั่นมาทำตัวของตนให้เป็นที่พึ่งได้แล้วไม่ต้องเดือดร้อน ร่างกายมันจะไปเมื่อไรก็ให้มันไปมันจะแตกเมื่อไรก็เป็นเรื่องของกายมันจะดับเมื่อไรก็เป็นเรื่องของกายอย่าไปยุ่งกับเขาถ้าไปยุ่งมันก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นละถ้าพวกเราทั้งหลายถ้าอยากพ้นทุกข์ให้วางสุขในโลกถ้าอยากพ้นโศกถ้าถ้าอยากพ้นโศกเศร้าโศกาให้ อะไรให้วางสุขในรักสุขทุกนี้ของมีประจำโลกมนุษย์เศร้าโศกพอสุขทุกทั้งสองเมื่อละสุขละทุกข์ได้หัวใจปองไม่สมองคุณคุณมัวซั่วนิรันดร์เอาละเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ